ครับ พ้อกันอีกคลิปครับ ตอนเช้า บ้านโฟร์แมนคือเก่าครับ ขยันครับ ตื่นขึ้นมาพุ้นครับ มาปล่อยงัว ปล่อยงัวกับแม่ครับ เพิ่นมาปล่อยงัวเด้อครับนี่ มันขยันคือหยัง ลุกขึ้นมา ออกกำลังกายแล้วก็ย่างมาพี้ละครับ มาปล่อยงัวเพิ่น มาเบิ่งงัวเพิ่นเด้ มาปล่อยงัวเพิ่น พู้น งัวเพิ่น โฟร์แมนมาปล่อยงัวบ่ ฮะ โฟร์แมนจะไปเลี้ยงงัวอยู่บ่ โฟร์แมนเพิ่นมาคอกงัว เพิ่นมาเบิ่งงัว เพิ่นสิมาปล่อยงัวนำแม่เพิ่น
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
หรือว่ามาคุม <coughs> งาน คุมพนักงานปล่อยงัวบ่ คือจั่งใด เอาครับ สำหรับคลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกับโฟร์แมนอีกคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ